สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง FAYNWK นะคะ ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงจังเลย เราไปตามล่าหาตะกร้ามานะคะทุกคน ซึ่งไม่ประสบความสำเร็จเลย ไม่มีนะคะ กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว กลับมาทำงานแล้ว ดูซิ ออเดอร์อะไรจะเยอะแยะอะไรขนาดนี้เนี่ย เหนื่อยไหมอ่ะ เหนื่อยไหมอ่ะ เราว่าเหนื่อยไหมอ่ะ วันนี้ทำงานนะคะ กลับมาแล้ว กลับจาก จังหวัดตากแล้ว วันนี้ก็อยู่ที่101แล้วนะคะทุกคนคิดถึงจังเลยหรือเปล่า ไม่ได้ไลฟ์สดนะ ไม่ได้ไลฟ์สด อันนี้คือที่เหลือ สำหรับลูกค้าที่สั่งจองเอาไว้ แล้วแม่ค้าก็ลืม เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ลูกค้า แอดไลน์มาใหม่ด้วย แม่ค้าก็ขี้ลืม นี่ แบบนี้ไม่เคยเห็น สวยไหมคะทุกคน ขอบหยักทรงลี ใบนี้อยู่ที่310 บาท เป็นชุดพร้อมทำ เอาอะไรอะทรงนี้ทำไมมันตอแต่แอจังเลยอะ เอา แบบนี้ก็มีเหรอ แบบนี้ก็มีเหรอ มีแปดเหลี่ยมกับลีนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด6ใบ ถ้าขอบหยักตอนนี้เหลือ6ใบนะคะทุกคน ขอบหยักเหลือ6ใบ ลูกค้าที่ยังไม่เคยลองทำขอบหยักนั้น เรา ขอแนะนำขอบหยัก โอ้บ่ได้บ่โดนเลยพี่น้องเปิดเลยกำลัง จับสนอยู่ ฮะ6จังได7 8คือตัว7 8 9 9ใบ 9ใบผมพนะ ก็ใบ ขอบหยักทั้งหมดมีทั้งหมด9ใบนะคะ ตอนนี้จะเหลือของอยู่ที่ เฮ้ยทรงลีแล้วก็ทรงแปดเหลี่ยม ทรงกลมน่าจะขาดตลาดพร้อมกับกระเป๋าลีก็ขาดตลาดเช่นกันนะคะทุกคน ขาดตลาดนะ ของขายดีอะ กระเป๋าลีอะขายดีขาดตลาดเลย ตอนนี้ก็จะมีของอยู่แค่นี้ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเข้ามาตอนไหนนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งจองไว้ก่อนล่วงหน้า เผื่อของมา เราก็จะได้จองกันไว้ให้ วันนี้เราก็จะทำงานกันต่อนะคะทุกคน กลับจาก ชาร์จพลังแล้วเราก็จะทำงานกันต่อ อ้อยอ้อย อยากจะปรับราคาใหม่ ลูกค้าว่ายังไงเอ่ย คอมเมนต์หน่อย <coughs> อยากจะปรับราคาให้มันลดลงอีกสักนิดนึง สำหรับใครที่ ซื้อไปขายต่อจะได้กำไรเยอะๆ สนใจไหม จะปรับราคา ยังไงดี จะเปลี่ยนจากการตัดเส้นเป็นไม่ตัด เราก็จะลด การจ้างบุคลากรในการตัดเส้นลง ลูกค้ามีความคิดเห็นยังไงบ้างเอ่ย อยากให้ทางร้านเราปรับราคาลดลงไหมคะ คอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์ลงมาหน่อย จะปรับลดราคา ให้ ลูกค้าได้ประมาณสักกี่บาท ลดต้นทุนในการ จ้างบุคลากรหรือว่าลูกจ้างในการ ตัดเส้น ลง แล้วก็ ปรับเปลี่ยนการใช้เส้นจูงนางเป็นเส้นธรรมดา ต้นทุนก็จะลดลงอีก ก็น่าจะได้ถูกลงนะคะทุกคน ลูกค้าว่าไงสนใจไหมอะ คอมเมนต์หน่อยนะ อยากลดราคาลงอะ เราจะ ช่วยกันยังไง อย่างนี้ มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ด้วยนะ คอมเมนต์ไว้นะ เดี๋ยวจะมาอ่านนะ ถ้าใครสนใจก็ พิมพ์คอมเมนต์บอกหน่อย จะทำให้ จะได้กำไรเยอะๆ คนที่เอาไปขายต่อ เนาะ ช่วยๆกันไง เนาะ อยากให้ได้กำไรเยอะๆ ถ้าลดลงน่าจะลดลงประมาณ10-20 บาทเลยนะ ถ้าลดลงอ่ะ จาก ไซส์ S ไซส์ N ไซส์ S นี่ขายถูกแล้ว ไซส์ S น่าจะลด 5 บาทได้ 5 บาท 10 บาท เราขายเท่าไหร่วะ 240 230 10 บาทเนาะ ถ้าเป็นไซส์ S ถ้าเป็นไซส์ M ไซส์ M ลดได้เยอะอยู่นะ เอ้า ยังไงลูกค้าคิดเห็นความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกหน่อย เราจะลดต้นทุนกันดีไหม คอมเมนต์นะ จะลดราคากันแบบไหน สนใจไหมสนใจลดราคากันหรือเปล่า อยากให้ได้กำไรเยอะๆอะ เนาะ คลิปนี้ไม่มีอะไรคิดถึง FC ทุกๆท่าน ไม่ได้ ทำคลิปหลายวันตั้งแต่ ปีไก่ ตั้งแต่ปีไก่อะพี่ดอกว่าได้ เฮ็ดคลิปให้เบิ่งโดนเหรอเด้ คลิปตะกร้าเป็นคลิปแรกมั้งนี่ที่เห็นตะกร้าใช่ไหม ใช่ ถามเองตอบเอง วันนี้เราก็จะขอจบคลิป คิดถึง FC ไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์นะใครสนใจที่จะ ทำการลดละบี อย่าลืมคอมเมนต์นะคะสำหรับใครที่ต้องการอยากจะให้ทางร้านเราลด ราคาตะกร้าลงมาอีกคอมเมนต์ ข้างล่างเยอะๆเลยนะ เยอะๆเลยนะเราจะมาอ่านแล้วเราก็ จะพยายาม ทำ คลิปนี้ จบไปก่อนเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับช่อง FAY NWK ของเราตลอดมา คิดถึง